การระบาดของโควิด สิบเก้า เร่งให้ตลาดอุตสาหกรรมก่อสร้างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราจะเห็นได้จากการเติบโตของโครงการภาครัฐ ที่เริ่มลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน โครงการภาคเอกชนที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืน ความยืดหยุ่น หรือ New Normal และโครงการเมืองอัจฉริยะ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น องค์กรที่มีการเงินมั่นคง มีห่วงโซ่อุปทานที่ยืดหยุ่น พนักงานที่มีทักษะ และความสามารถในการปรับตัวเท่านั้น ที่จะพลิกโฉมและคว้าโอกาสใหม่ เป็นผู้นำตลาดที่เติบโตต่อไปได้ และนี่คือ ห้า เทรนด์เทคโนโลยีอนาคต ที่จะกำหนดอนาคตของอุตสาหกรรมการก่อสร้าง การสร้างแบบจำลองข้อมูลอาคาร หรือ บี ไอ เอ็ม เป็นกระบวนการการสร้างแบบจำลองดิจิทัล ที่ช่วยวางแผนการดำเนินโครงการขั้นตอนต่างๆ โดยการอัปเดตการเปลี่ยนแปลงแบบเรียลไทม์ ทำให้ทีมก่อสร้างทุกกระบวนการ สามารถดูแบบจำลองการก่อสร้าง และกำหนดงานเพื่อการวางแผนที่ดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลก การก่อสร้างแบบสำเร็จรูปกำลังเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะตลาดของการก่อสร้างที่อยู่อาศัย เพราะได้รับผลกระทบในหลายด้าน ซึ่งการก่อสร้างนอกไซต์แบบสำเร็จรูปจะกลายเป็นเรื่องปกติ จะทำให้การก่อสร้างนอกสถานที่ลดจำนวนลง มีประสิทธิภาพความเร็วสูง และใช้ทรัพยากรน้อยลง อย่างเช่น โรงพยาบาลในจีนที่สร้างเสร็จได้ภายใน ห้า วัน หรืออาคารที่อยู่อาศัย สิบ ชั้น Living Building ที่สร้างเสร็จได้ในไม่ถึง หนึ่ง วัน และนี่คือระยะเวลาการก่อสร้างที่สั้นที่สุดในโลกสำหรับอาคารขนาดนี้ เทคโนโลยีการสร้างบ้านและอาคารด้วยการพิมพ์แบบ สาม มิติ ถือเป็นกระแสมาแรงที่สุด เพราะมีบทบาทหลักในการปรับเปลี่ยนวิธีจัดหาวัสดุ การพิมพ์วัสดุสำเร็จรูป และการวางวัสดุช่วยประหยัดเวลา แรง และวัสดุการก่อสร้าง ปรับปรุงโครงสร้างการก่อสร้างได้เร็ว และแม่นยำยิ่งขึ้น ช่วยลดขยะ ลดค่าใช้จ่ายในการขนส่ง และการจัดเก็บในคลังสินค้า อาคารสีเขียว หรือการก่อสร้างเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คือเทรนด์การก่อสร้างสำคัญตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผู้ซื้อ ผู้เช่า หรือแม้แต่ผู้ก่อสร้าง ต่างมองหาอาคารสีเขียว โดยการนำเทคโนโลยี นวัตกรรมวัสดุก่อสร้างที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น อาคารที่ใช้พลังงานสุทธิเป็นศูนย์ ภายใต้ภารกิจของ World Green Building Council ซึ่งอาคารทั้งหมดจะสร้างคาร์บอนเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม การใช้เทคโนโลยีโลกเสมือนอย่าง Augmented Reality และ Virtual Reality คือเทคโนโลยีใหม่สำหรับอุตสาหกรรมก่อสร้างที่กำลังเติบโตทางด้านการพัฒนาและการนำมาใช้จริง ด้วยการสร้างภาพเสมือนจริงที่เป็นไปได้ด้วย วี อาร์ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกได้ในหลายด้าน การใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ วี อาร์ ช่วยยกระดับประสบการณ์ของแบรนด์ เช่น โครงการ Noble Around ที่ให้ลูกค้าเข้าเยี่ยมชมโครงการในรูปแบบโลกเสมือนจริง จากที่ใดก็ได้ ในอนาคตข้างหน้าเราจะเห็นการรับเทคโนโลยีมาใช้ในวงการอุตสาหกรรมก่อสร้างที่เพิ่มมากขึ้น เพราะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เร็วยิ่งขึ้น ผู้ประกอบการจึงต้องพร้อม reset และเตรียมรับการเปลี่ยนแปลง เปิดรับดิจิทัล สร้างพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ เพื่อพร้อมที่จะเติบโตในอนาคตที่กำลังจะมาถึงได้ดีขึ้น
ทีเอ็ม บี และธนชาตเปลี่ยนเป็น ttb เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น